บี้ครึ่งก็ได้
ข้าวจี่ปาเต้นำกัน ต้องเอามีดปาด
ใช่หมดเลย สิบ่กิน
นี่ใส่มันเต็ม
บ่ บ่ บ่
มีมีดปาด
<laughs>
เอา ยังไม่ได้เปิดเลย
เบ Morning ค่ะ อาหารเช้าด้วยกัน กาแฟกับข้าวจี่ ข้อยบ่เอาทางส้น ข้อยเอาทางกลาง แตกลายเป็นหมู่
แต่ทางนี้มันใส่มันได้
อันนี้นะ เอาตัวนี้บ่
นี่ใส่ได้
ขี้เกียจติด แปรงบ่ฟัน
ก็แปรงฟันเลย
พอค่ะ มันจะได้
อย่างบ้านเฮาเพิ่นมักกินข้าวจี่ปาเต้กับกาแฟ มันเข้ากันเนาะ
ว่ามันว่าสิถ่ายวิดีโอ
บ่รู้
เตะกล้องมันสิแล้วเนาะ ทางนี้งามกว่า ตื่นแต่เช้าเสียงนกเสียงกา หน้าสดๆ เลยค่ะ ตื่นแต่เช้าเสียงนกเสียงกา หน้าสดๆเลยค่ะ
กาแฟกัน
ได้ยินบ่เสียงนกเสียงกา
Morning. Morning ค่ะ
มักหน้าสด สดคัก กาแฟ ตื่นนอนมาเอากาแฟล้างหน้า บ๊ายบาย
กินข้าวเที่ยงครับ บ่ายนะ
หน้าสดๆเลยค่ะ ได้ยินบ่เสียงนกเสียงกา
Morning ตอนเช้า จ้า Morning กินกาแฟยังทุกคน เปิดการมองเห็น คลิปสั้น AI ชอบ
โอ้ นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สี่ หก 24 ช่องหนึ่ง 24 ก้อน ถ้าถึงนี่ก็หกช่อง หกช่อง ถ้าเอาเหลือสองช่อง สองช่องนั้น ถ้าไม่เอาเหลือก็เทหมดเลย ปิดหมดเลย มา
จะเปิดกล้องก่อน จะเปิดกล้องก่อน
หาแล้วบ่ได้คุยอะไร
มันคือหอมแต่ระหว่างเฮือนเฮากับเฮือนตานาค หนทาง หอมบ่เจ้าว่า
บ่ เอาเทียมมาตัวนี้แล้ว
แต่ก่อนเฮาให้ลื่นตัวนี้ออกเนาะ บ่ พวกเราเฮ็ดลื่นออกมา
นอกจากนั้นมันทำลื่นออกมา มันใส่ แต่ว่ารถสองคันหลบกันบ่ได้เด้นี่ ถ้าทางใหญ่ลงทางเข้ามาได้ แต่นี่มันบ่ได้นะ มันเริ่มแคบนี่ สงสัยต้องดึงออกมา นี่ เท่าสิงก็ดึงออกมาอีก เห็นเลยในช่อง ช่องใหญ่เสาน้อยมันติดอยู่ แต่ถ้าเอาขึ้นหมด เตรียมเสาใหญ่ แล้วก็เทคาน ว่าอยากเคลียร์หินนี่ออก เอาไว้เทคานตัวนั้น หินกับทรายนี่มันเคิงครึ่งเอา เทคานตัวนั้น หินมันหลาย แต่ว่าเราเจาะรูนี่มันบอกว่าเอาใส่รถมา ขนขึ้นมานี่ มันก็ทุบออกเลยนะ
บ่ใช่ผู้หิ้ว
ฮะ
ผู้หิ้ว
ใช่ปะ
ผู้หิ้วเอา
มันหนักได้ หิ้วขึ้นมานี่ หิ้วข้ามหลายถัง
ดินมันก็บ่หนักบ่ ยังขุหิ้วเอา
หือ
ดินก็บ่หนักบ่ ก็ยังขุหิ้วเอา
หมายถึงว่าถ้าเฮาหิ้วแบบธรรมดา เดินธรรมดามันบ่หนัก แต่ถ้าหิ้วยกข้ามมันหนัก รอลูกเข้ามานั่นแหละ แล้วก็ยกมาแล้วเอาไม้ ตีไม้ในครอบมา เอาลงไว้ข้างนี้ ตีไม้อ้อมๆ ไว้ลงไว้ข้างนี้ โกมันได้หลายนะ ยังอันนั้นอยู่ กวดๆ ขึ้นมามันฟูขึ้นมา กวดๆ ขึ้นมา โฮมมาโฮมกันมันฟูขึ้น มันถึงจะเอาดินลงได้ มันต้องเคลียร์หินห่อออกก่อน เสียดายหิน แต่ว่าทางนี้อยากเอาขึ้นสุดเสาเลย เอาขึ้นสุดแล้วก็เทคานปิดแบบนี้ เอาช่องลมใส่บ่ เอาช่องลมใส่ข้างมัน ช่องลมแนมลงอะ แนมลงมัน
เฮ็ดทึบหมดมันก็
เฮ็ดทึบไป เวลาอนาคตข้างหน้ามันฮ้อน แต่ว่าเฮาเฮ็ดใส่ช่องลม เขาก็แนมบ่เห็นอยู่แล้ว ขึ้นไปสิ ช่องหนึ่งมัน 24 ก้อน ลองคูณเบิ่งน่ะ ช่องลมก็เอามาชนเสาเลยนี่ เสาใหญ่เลยแหละ ทุกช่อง ทุกช่องใส่ช่องลม ช่องลม มัน 24 ก้อน ມັກໃສ່ຊ່ອງລົມກໍໄດ້ສູງ ແຕ່ບໍ່ໃສ່ແບບນັ້ນ ເຮົາໃສ່ເປັນຢູ່ ບໍ່ເອົາຊ່ອງລົມສູງ ປິດເລີຍ. ແຕ່ທາງໜ້າຮົ້ວນີ້ກໍຈະອັນນັ້ນເລີຍ ຮື້ຕາໜ່າງອອກແລ້ວກໍ ຮື້ຕາໜ່າງອອກມາແລ້ວກໍເອົາມາກໍ່ດິນບລັອກຂຶ້ນ ດິນບລັອກຕັ້ງ ຕັ້ງ ຕັ້ງໃສ່.
ສົມມຸດເປັນແຜ່ນດຽວແບບນີ້ ສຸດຊົ່ວເລີຍ ມັนก็บ่มีบ่อนเข้า มันก็ไหลเลย แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้อะ ถ้าเราจะทำหลังคาแบบโมเดิร์นนะ เราต้องเอาหลังคาห้องน้ำออก สักยาวเลย แบบนั้นเลย เสานี่ เสายิงใส่กับแหล่งอันนี้ สมมุติเฮายิงเอาขึ้นสูงกว่าหลังคาประมาณตัวนี้
ข้อยก็จะปลูกผักแล้ว แต่ข้อยบ่มีดินบล็อก แต่ว่าสิสั่งบล็อกมาอัดอันนี้ ก็เฉลี่ยเบิ่งมันตกเท่าใด 1,000 ก้อนมันตกเท่าใด
ก็ไหลอยู่ ถ้าจะเอาดินเข้าก็ต้องก่ออันนี้มันแล้วก่อน
ถ้าเอาดินเข้าเจ้าก็ต้องเอา
ก็ต้องเคลียร์หินเนี่ยออกก่อน
เคลียร์หินออก
หินมาฝั่งนี้
สั่งดิน จะแล่นไปสั่งดินบล็อกแล้วก็ให้เอาล้อมาพุ้นแหละ เอาใส่ล้อแล้วยู้ไปทางพุ้นแหละ
มันก็สิบ่หลายล้อปานใดดอก ประมาณสามสี่ล้อ สี่ห้าล้อก็ห้าเที่ยว ประมาณนั้นแหละ
โอ้ ตื่นเช้ามานี่ได้แล้วห้าเที่ยวนะ
ว่าที่จริงอะ พี่ยังไม่อยากเอามา เพราะว่าต้องเทคานตัวนั้น เอาหินตัวนี้เลย
เจ้านั่นก็เอาดินมาถม เจ้าสิเฮ็ดได้
ต้องเทคานมันแล้วก่อน
โอ้
สมมุติเจ้าเท สมมุติเจ้าเอาดินเข้าแม่นบ่ เฮาขนดินมาพี้แล้ว เฮาก็ต้องขนหินไปพุ้นอีก มันเมื่อยสองเด้ง ถ้าว่ามีหินตัวนี้แล้ว เฮาเอาไปปรุงอยู่หั่น ก็เอาขึ้นเทคาน เทคานแล้ว แล้วก็เอาดินเข้า
เจ้ามาถอกนี่ เจ้าน่าจะกะเทเสา เจ้าก็ได้ใช้หินนะ เจ้าก็ได้ซื้อใหม่อยู่แล้ว ทรายกับหินนะ
ก็บ่อยากซื้อใหม่หั้นแหละ อยากเอาตัวนั้น ตัวนั้น ตัวนี้มาเฮาเท
ก็บ่ได้ถิ่ม ก็เอามาใส่หยังกองไว้ในหน้าบ้านหั่น